พระธรรมคำสอน หัวข้อ เกิด ดับ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ จากหัวข้อธรรมข้อนี้ในเรื่องการเกิดการดับ เน้นให้เห็นถึงว่าทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมในเรื่องที่สำคัญคือเหตุแห่งการเกิด และเหตุแห่งการดับ ว่าเราจะดับทุกข์ได้อย่างไร แล้วเราจะดับทุกข์โดยการดับที่เหตุแห่งทุกข์อย่างใด นั่นเอง สาธุ สาธุ